เหตุผลหลักๆครับคือวันนี้เขาเรียกว่าบุฟเฟ่ซีฟู้ด
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะกินได้สักเท่าไหร่
กุ้งลายเสือพี่อะมีกี่ร้อยโล
เอาเป็นว่ามีให้คุณพีททานแล้วกัน
โอ้โหนี่ซากกุ้งเหรอเนี่ยเคยได้ยินแต่ซากอ้อย กุ้งตัวแล้วตัวเล่าที่เข้าปากมันแบบ มันฟินมากๆเลยนะ อืม ตอนแรกตอนเช้าๆก็นั่งนั่งคุยกับทีมงานว่าแบบวันนี้อยากกินซีฟู้ดบอกว่าไปหาไปหาแบบอาหารทะเลสดๆกินกันใช่ป่ะถามว่าจะไปไหนดีไปหัวหินดีไปพัทยาดีก็บ่นๆกันทีมงานบอกว่าเออพี่ไปพัทยากันไหมอะไรเงี้ยไปพัทยาเสร็จแล้วก็เออผมเองก็นึกขึ้นได้ว่าเออปกติตอนที่ถ้าใครเคยดูผมตั้งแต่ปีแรกๆผมจะไปถ่ายเทปที่โรงแรมดุสิตธานี ธานี นีที่หัวหินแต่วันนี้ผมก็เลยแวะมาที่ดุสิตพัทยาโรงแรมดุสิตธานีที่พัทยาเนี่ยคือต้องเกริ่นนิดนึงคือผมเองอ่ะเป็นเหมือนเป็น member ของในในเครือโรงแรมดุสิตห้องอาหารที่ผมจะพาไปวันนี้ที่เป็นซีฟู้ดก็บอกจะมีแบบกุ้งลายเสือเหมือนมาพักผ่อนดีกว่าก็เหมือนแบบมามาเที่ยวที่โรงแรมดุสิตด้วยแล้วก็อยากจะพาไปดูห้องอาหารที่โรงแรมดุสิตธานีพัทยาเนี่ยว่าซีฟู้ดเขาชื่อห้องอาหารนะ The Bay ป่ะ The Bay ใช่ไหมเปิดเฉพาะแค่วันศุกร์กับวันเสาร์แค่สองวันเองนะด้วยความที่เราเป็น member เนี่ยมันลดอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ก็คุ้มแล้วอ่ะวันนี้ ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนครับ เข้ามาติดต่อได้เลยเขามีหลาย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 ราคาอ่าแล้วก็เป็นเตียงครับเป็นเตียง super king size แล้วก็เป็นที่นั่งเล่นแล้วก็มีโต๊ะทำงานแต่อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมจองห้องนี้ผมรู้สึกว่ามันมันสะดวกดีนะเข้ามานะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักของผมอะคือมากิน บุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกครับวิวสวยไหมแต่ผมว่ากลางคืนเนี่ยน่าจะสวยแบบ เหตุผลหลักๆครับคือวันนี้เขาเรียกว่าบุฟเฟ่ซีฟู้ดเขาเริ่มหกโมงนะขอนอนสี่ชั่วโมงเก็บแรงแต่ตื่นมานะผมพาไปดูลายบุฟเฟ่ของโรงแรมดุสิตธานีพัทยาครับว่าลายบุฟเฟ่ที่ห้องอาหารเดอะเบย์เนี่ยเป็นซีฟู้ดที่มีเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไล่ให้ดูก่อนนะว่าในโซนลายอาหารเขามีอะไรบ้างนะครับมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นกับโซนชีสต่างๆชีสเนี่ยเขามีกว่ามากหลายชนิดเลยนะให้เลือกขำหมูดำอ่ะหมูดำอ่ะ เออนั่นแหละเอเปริโก้ บัตเตอริโก้อะไรสักอย่างเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยมาเนี่ยมีมีหมดตรงนี้ นี่เป็นเมนูสลัดต่างๆครับ อันนี้เป็นผักต่างๆเขามีมากกว่ายี่สิบชนิดเลยแล้วเพื่อตักน้ำสลัดแล้วก็มีน้ำสลัดให้เลือกแล้วก็นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นซีฟู้ด on ice อันนี้ใครที่ชอบกินแบบเย็นๆเขาทำสุกมาแล้วแต่เขาจะวางไว้บนน้ำแข็งอันนี้เราคีบสามารถกินอย่างนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยแล้วก็เป็นโซนซูชิต่างๆนะครับผมแซลมอนดองซีอิ๊ว คีบไปด้วยได้ปะลองท้องไปก่อนเนาะสักหน่อยนึง อันนี้ก็เรียกว่ากินเปิดกระเพาะก่อน นี่ ลองท้องไปก่อนเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพาสต้าคาโบนาร่ากินอันนี้เป็นโซนเส้นที่เป็นแบบพวกสปาเกตตี้นะครับเราก็สามารถสั่งพี่ก็ได้ ข้าวซอยไก่นะครับผมแล้วก็มีเป็นพวกขนมจีนน้ำยาต่างๆ ขนมเค้กให้เลือกมากกว่ายี่สิบชนิดเลยคุณชอบแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเค้กชิฟฟ่อนใบเตยฝอยทองหรือว่าเป็นเค้กต่างๆบลูเบอร์รี่พายอะไรมีหมดแต่ผมอยากจะพาไปดูโซนข้างนอกคือมันเป็นโซนแบบ grill เป็นเขาเรียกว่าเป็นซีฟู้ดแบบปิ้งย่างเผา grill แบบน่ากินมากๆไปดูด้วยกันเลยตามมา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 
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
คุณ มามาคีบเองเลยเหรอ อันนี้คือระดับปรมาจารย์เชฟ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เชฟใช้ชีวิตอยู่กับเตาเผาพวกนี้มามากกว่าเจ็ดสิบแปดปีเจ็ดสิบแปดปี
อ๋อประมาณนั้น
โอ้ยนี่ก็ไปทางโม้นี่ก็ไปทางโม้ด้วยอ่ะไปทางโม้ส่งอะไรให้หมดเลยคืออยากดวลกับผมวันนี้อยากดวลกับผม
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะกินได้สักเท่าไหร่
กุ้งลายเสือพี่อ่ะมีกี่ร้อยโล
เอาเป็นว่ามีให้คุณพีททานแล้วกัน
อ่าใครอยากกินอะไรที่กิวนะครับเขาก็จะมาหยิบหยิบตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นกุ้งลายเสือหอยเผาหมึกอันนี้ก็จะเป็นซอสเซจไส้อั่วไส้กรอกอีสานอันนี้ครับ
ไส้กรอกหมูบาร์บีคิว
ไส้ขอสักหน่อยได้ไหมแล้วก็เป็นซอสเซจบาร์บีคิวใช่ไหมพี่ อ่าปลาไส้กรอกลูกวัว ลายประมาณนี้แต่บอกเลยความคุ้มค่านะสุดมากเดี๋ยวผมจะขึ้นไปกินข้างบนนะครับโดยเฉพาะ วันนี้ผม
กุ้งลายเสือ
พี่พี่ย่างค่ะนะ
ถ่านนี่เผารอแล้วครับ
อ๋อมาถึงเผากุ้งเผาผม
เผาถ่านก่อน
อ๋อเผาถ่านนะ เปิดด้วยไส้อั่วก่อนมาอาหารทะเลต้องกินไส้อั่วจากเชียงใหม่ก่อนนะฮะ อืม
สวัสดีค่ะ
นี่ของเจนเหรอ เนื้อสเต็กนุ่มดีนะ อันนี้สายส้มตำครับสายส้มตำไปครับซูชิแซลมอน อือหือ
คือเหมือนกินแค่สองคำคืออิ่มได้เลยอ่ะ เหมือนข้าวจานหนึ่ง
หืม อันนี้ใครทำคลอดบุ๋ม แต่ไส้กรอกลูกวัวอร่อยมากนะ
พี่ก็ไม่ได้กินอะไรอ่ะ มามานั่งบุฟเฟ่หัวละพันเท่าไหร่นะ
พันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พี่กินตำไทย พี่กินตำไทย กินตำไทยกับผัดไทย
แต่ถ้าเกิดแวะมาเที่ยวอยู่แล้วอะจริงๆแวะมามันก็คุ้มนะคำว่าบางทีเราไปกินอย่างเงี้ยข้างนอกอะไปกินเอาไปเอาไปเป็นร้านอาหารนะ มันประมาณมันประมาณกี่บาทอะกินร้านอาหารปกตินะ
มันอยู่ที่ไซส์ไง
เอาประมาณเนี้ย
ผมว่าจานหนึ่งก็มีแล้วแบบเจ็ดแปดร้อย
เนี่ยเรากินอย่างเงี้ยแค่สองจานก็ยิ่งกว่าได้ค่าหัวแล้วนะ
วันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบโลนะ
ขนมจีนน้ำยาปูครับ เขาจะทำรสกลางนิดนึงเผื่อแบบคนต่างชาติมาทานนะเขาจะไม่ทำรสแบบจัดจนเกินไปนะครับ
ไหนเขาขอชิมหน่อย
อืม
ก็คือไม่ได้แบบเผ็ดมากใช่อะ
รสจัดไม่เผ็ด แต่จริงมันกินง่ายนะมันกินง่ายอืมดูครับหมึกย่างครับผม
แต่ว่าโอเค กินง่าย
ของทะเลเขาสดครับ อืมหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับ มาเที่ยวโรงแรมเนี้ยเรามาใช่ป่ะแล้วเรามาได้กินบุฟเฟ่ด้วยมันก็ยิ่งดีนะ อือมีไข่พะโล้ อืม ระหว่างนี้เจนเจนกำลังกินอยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวพออิ่มแล้วปุ๊บเราค่อยไล่ไปแกะกุ้งให้ ผมชอบนะอาหารทะเลรู้สึกว่าซีฟู้ดที่กินแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องคำนึงถึงราคาตอนหลังที่เรากินเสร็จมันรู้สึกว่าจะกินอะไรเราก็กินได้แล้วว่าความคุ้มค่ามันเหมือนเรามาเที่ยวแล้วอะเจอราคาที่มันตอบโจทย์ด้วยอย่างเงี้ย
กัง พี่พิมพ์ไม่ค่อยกิน พี่พิมพ์ไม่ค่อยกิน
เฮ้ย อืม กั้งครับ อร่อยมาก ดูเนื้อสิ พอตัดแล้วมันนุ่มกินง่ายมาก
โอ้
ได้ยินเสียงก็กัดเลยป่ะ โอ้โห โรงงานแกะกุ้งอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ข้างหลังครับเอาแต่ตรงเนี้ยเราเสียตังค์อ่ะมันกินได้ไม่อั้นจริงๆนะ อือหือ เออเรียงมาให้เหรอ ไม่รู้จะเรียงมาทำไมนะมันแป๊บเดียวนะมันแป๊บเดียวอ่ะ
ก็ดีแล้วมันไม่กลัวนะ
แต่มันสวยมันสวยนี่ครับเราจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
อ้าว
อืมสดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำค่อนข้างแซ่บอยู่นะ อืมมันมีความสุขมาก
จ้ะจ้ะ พี่พีเขากินร้านไหนก็คุ้มหมด คือไม่คิดว่าแบบอาหารบุฟเฟ่โรงแรมดุสิตจะดีขนาดนี้
นี่คือว่าจะตอบโจทย์นะอืมดีเลยถือว่าโอเคเลยฮะ
ดีเลยอ่ะ ดีเลย ชั้นแปดมันก็คือคลับเฮาส์ป่ะ เฮ้คลับเฮาส์
ชั้นแปดที่ผมไปพักอันนั้นน่ะมันมีอะไรกินได้ไม่อั้นนะครับ
คลับเฮาส์อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นคลับเราเป็นคลับเรา
เป็นคลับเล้าขับคลับเฮาส์
อ๋อ
สามารถกินของกินมีเครื่องดื่มอะไรพวกนั้น
ทั้งวันก็จะมีขนมเครื่องดื่มแล้วก็มีกาแฟสดครับที่สั่งทานได้ทั้งวันไฮไลท์จะอยู่ช่วงห้าโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
ผมมีขนม อืม อันนั้นก็จะเป็นเครื่องดื่มนะเราพูดอย่างนี้แหละเครื่องดื่มแค่นี้อ่าเครื่องดื่ม
ใช่จะมีเครื่องดื่มตลอด
ไปไปที่ขับเราแล้วนั่งดื่มนั่งทานมีกาแฟทานทั้งวันมีเครื่องดื่มตามเวลาสามารถทานได้ตลอดเวลาเนี่ยก็ต้องจองแบบห้องขับรูมขึ้นไปก็สามารถไปใช้บริการได้เลย
ขับเฮาส์ เอาเอา
จะไม่ได้อะไรจะไม่ได้อะไร
ใช่
เจนเรานั่งคิดดิถ้าเรากินแบบนี้สมมติว่าหัวหนึ่งพันสองร้อยเราไปนั่งกินร้านอาหารเนี่ยแกะมาได้จานเนี้ยเกินพันแล้ว
อืม
ยังมีเนื้อมีแหลมมีส้มตำผัดไทย
หมูกรอบเป็ดย่างหมึกหอยแมลงภู่เผามีทั้ง on ice แล้วก็เป็น
บาร์บีคิว
ดีปกติถ้าจองโรงแรมนี่คือถ้ามีบุฟเฟ่ดีนี่คือแบบโอเคเลย
เขากำลังแข่งแกะกุ้งให้พี่กันอยู่เลย
จริงมั้ยเนี่ย หวานตัวกุ้งแต่ว่าตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันจะมีความแซ่บเผ็ดเปรี้ยวพอมันกินเข้าไปมันอร่อยมากโดยที่น้ำจิ้มไม่ต้องหวานเลยก็มีความรู้สึกว่า มันหวานจากตัวกุ้ง อือหือ วันนี้บอกเชฟว่าจะกินกิโล ผม
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะกินได้สักเท่าไหร่
กุ้งลายเสือพี่อะมีกี่ร้อยโล
เอาเป็นว่ามีให้คุณพีททานแล้วกัน
อ่า
ทานนี่เผารอทานนี่เผารอแล้วครับ
โอ้โห นี่ซากกุ้งเหรอเนี่ยเคยได้ยินแต่ซากอ้อยกุ้งกินเปลือกได้ก็ไม่ต้องเหนื่อยคนอื่นปะ
เขาก็ไม่เคี้ยวอยู่ดีอ่ะ
สบายแล้วกู กินอย่างเงี้ยอย่าลืมกินเบฟิต้าด้วยนะ
ฉันกินอยู่แล้ว ฉันเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ถึงได้หุ่นดีค่ะ
ก่อนที่จะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องบอกตัวผมเองเจนเองหรือหลายๆคนรอบๆตัวผมเนี่ยได้ลอง test กับผลิตภัณฑ์นี้ก่อนแบบสองปีตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วก็ออกตัวนี้มานะครับเพราะฉะนั้นเบฟิต้าเนี่ยฝากหน่อยนะครับเบฟิต้าเอสและเบฟิต้าเจลลี่เลยสองสูตรนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยทัก ไลน์ แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์ทักไปถามแอดมินได้นะมีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับผมดีมากเจ๋งมากนะ โอ้มาแล้วครับผม
อันนี้คือเค้กมะพร้าวนะคะ แล้วก็อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วง
กุ้งตัวแล้วตัวเล่าที่เข้าปากมันแบบ มันฟินมากๆเลยนะ อืม
มีอีกไหมกุ้งอ่ะเดี๋ยวพี่จะแกะให้
เฮ้ยมันถอนหายใจ กุ้งอันนี้จริงแกะไปเยอะมากนี่เอาไปเก็บมาบ้างแล้วนะเออจริงๆ
ให้คนดูรู้เอาไว้นะคะว่าที่ผ่านมา
อืม
ฉันทำคนเดียวฉันทำคนเดียวฉันทำคนเดียว กว่ามันจะอิ่มกว่ามันจะอิ่ม
ถ้าใครแวะมาเที่ยวพัทยาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมแล้วถ้าเกิดไม่ว่าจะนอนที่โรงแรมดุสิตหรือเปล่าหรือว่านอนพักที่อื่นหรือว่าอยู่แถวนี้อยู่ใกล้ๆอาจจะมาลองบุฟเฟ่เขาเรียกว่าบุฟเฟ่ซีฟู้ดแล้วก็มีนานาชาติดีๆเนี่ยแวะมาที่ห้องอาหาร The Bay ในโรงแรมดุสิตพัทยาได้ห้องอาหาร The Bay เนี่ยที่มีอย่างที่ผมทานเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันศุกร์วันเสาร์นะเปิดแค่สองวันนะครับแล้วเวลาเริ่มกินเนี่ยตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มรสชาติเนี่ยเป็นไงตอบโจทย์ไหมถือว่าแบบ
ดีเลยค่ะ
ถือว่าดีเลยน้ำจิ้มดีของสดมากๆแล้วก็ของให้เลือกแบบค่อนข้างหลากหลายนะครับสำหรับผมอะคุ้มค่าตรงที่ผมมาพักที่นี่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอาหารเย็นมื้อเย็นเราก็ได้มานั่งกินอะไรอร่อยๆแบบนี้ด้วยนะครับคืออยากให้ทุกคนลองแวะมานะครับแล้วก็หรือเป็นเพราะบรรยากาศด้วยหรือเปล่าทำให้ผมรู้สึกแบบมันฟินไปทั้งหมดนะครับขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับ กินต่อนะ ถึงเวลาเธอไปแกะแล้วนะ